ตัดมดลูกไปแล้วสามารถกินตัวนี้ได้หรือไม่คะใครนะคะที่ตัดมดลูกไปแล้วนะคะ สามารถกินตัวนี้ได้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าผลกระทบที่ตามมาเนาะคนที่ตัดมดลูกไปแล้วนะคะ ก็จะหมดประจำเดือนในทันทีค่ะ แล้วก็ขาดฮอร์โมนไปค่ะ ผลเสียที่ตามมาแบบอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือนะคะ ประจำเดือนของคุณจะไม่มีเลยนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือนะคะคุณจะมีอาการวัยทองค่ะ หรือย่างเข้าสู่วัยทองนะคะ จากการที่หมดประจำเดือนนั่นแหละนะคะ อย่างที่ 3 เลยค่ะนะคะ อารมณ์ทาง X ของคุณนะคะ ลดลงค่ะนะคะ จากที่ว่ามีความต้องการก็แบบน้อยลงเนาะนะคะ ข้อที่ 4 เลยค่ะนะคะ มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนนะคะ หรือนะคะโรคหัวใจนะคะหรือบางคนค่ะกั้นปัสสาวะไม่ได้เนาะใครเป็นบ้างคะนะคะ ข้อต่อมาเลยค่ะ ข้อที่ 5 เลยเนาะนะคะในบางคนค่ะอาจจะพบอาการซึมเศร้าร่วมด้วยนะ หรือนะคะเสียใจจาก การที่คุณไม่สามารถที่จะมีบุตรหลังจากการที่ผ่าตัดมดลูกไปแล้ว หรือสำหรับใครนะคะ ที่มีอาการเวียงวีนหงุดหงิดง่ายนะคะ ต้องการดูแลภายในนะพี่มุกแนะนำเลือกทานตัวนี้เลยค่ะวีจิเน่ค่ะ ตัวนี้เป็นกำลังเป็นกระแสอยู่เนาะ นะคะจะเข้าไปปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ แล้วก็ดูแลภายในให้กับคุณสาวๆ ใครที่มีปัญหาอยู่แนะนำให้รีบจัดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ น้องสาวสะอาดไร้กลิ่นนะคะ ที่สำคัญน้องสาวแน่นมากๆนะคะ พี่มุกเองนะคะ เลือกจัดตัวนี้มาโดยตลอด 2 ปีกว่าแล้วเนาะและที่สำคัญค่ะ ล้างด้วยตัวนี้มูสล้างน้องสาวมุกกี้แคร์ค่ะนะคะ ล้างเช้าเย็นปลอบประโลมน้องสาวทำให้ผิวตรงนั้น ค่อยๆ กระจ่างใสขึ้นนะคะ มีกระจางเราจะสว่างกระจ่างใสขึ้นและที่สำคัญค่ะนะคะ ลดปัญหาพวกตกขาวกลิ่นเหม็นคาวคันอะไรเงี้ยได้เป็นอย่างดีค่ะ ใครสนใจเซตนี้ก็สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าพี่มุกได้เลยเด้อ